ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับอ่าก็ บทที่สิบไม่ได้ไปสองตอนแล้วนะครับ <laughs> หลังจากอัน กำมาน้อยนะครับบิน หงผาออกมาขี่หงผา เหาะออกมา จากเมืองอัน อของสุรกันธาเมียคนที่สองนะครับเออก็ ชมนกชมไม้ชมป่าไปเรื่อยๆโอ้เอาละ ตอนที่แล้วก็หันนะโห มีเมืองยักษ์เมืองอยู่ในลุ่มนี่แล้วเว้ยเราก็สูดไปก่อนนะครับอืม <laughs> ก็เรื่องไม่จะเป็นอย่างไรนะครับก็หันมัน <laughs> อ่านมีสาวน้อยอยู่นะก็เออได้เอาได้เมียคนแล้วก็ <laughs> เอาแล้วเอาลองไปเล่ากันต่อนะครับ ก่อนจะเอาต่อนะเราไปดูอันลักษณะการเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับเออเปิ้น เปิ้นอันมีหลักการของเปิ้นนะครับเออ หลักการของเปิ้นก็คือ เจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบาดหลังบาดหน้า <laughs> อันนี้คือหลักการเขียนค่าวของเปิ้นมาตั้งแต่สามร้อยสี่ร้อยปีแล้วนะครับ <laughs> ตั้งแต่โบราณนะ <laughs> ครับ มันก็จะทำให้อัน อ่า วรรคหนึ่งนะครับแล้วก็วรรคสามนะมันเป็นสามกรรมนะครับแบบเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมถ้าเปิ้นบอกว่า ถ้ามันไม่ชัดอันอ่าเปิ้นก็อนุโลมมาเป็นสี่ได้เนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นอันเนี้ยนะเสด็จลงมาเห็นไหม อ่าเห็นไหมสลีจันตาอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสามโพธิสัตว์เห็นไหมสังเกตท้วนเห็นไหมแล้วก็จักเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเปิ้นบอกว่า เจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวมันเป็นอะไรก็ไอ้แม่เนี่ยเนี่ยเอาบดูบาทที่หนึ่งเนี่ยนะเห็นไหมโพธิสัตว์เห็นไหมสามกรรมเห็นไหม <laughs> วรรคหนึ่ง วรรคสองมันก็ยุดอยู่พักสี่กรรมเห็นไหมอ่า สองวรรคนี่มีเจ็ดเห็นไหมก็เจ็ดตัวเตียวอ่ะ <laughs> เจ็ดตัวเขียนไปก่อน สามตัวเหลียวไปได้สังเกตท้วนไหนไหมสะ อันสามกรรมเหลียวมาหาพักนี่มาเหลียวเหลียวก็เหลียวมา เหลียวมาสัมผัสเหลียวมาอันอ่า <coughs> โทษที จะสัมผัสแบบอันสละก็ได้หรือสัมผัสแบบเนื้อเรื่องก็ได้อ่าอย่างเงี้ยโอเคนะครับ ก็อันเนี้ยคือเจ็ดตัวเดียวสามตัวเดียวบาทหลังบาทหน้าก็ทุกบาท ทุกบาทใจละการอันนี้หมดอะไรมาเนี่ยเป็นไงมาอันนี้คือ คือเจ็ดตัวเดียวสามตัวเดียวบาทหลังบาทหน้าอ่าทีนี้หามาโอ้ถึงอัน ค่าวอันโบราณเนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับอ่าฉันทลักษณ์ <laughs> ฉันทลักษณ์ก็คือ อ่า ค่าวนั่นนะมันมีอยู่สามบาทเก้าอี้นะปกตินะครับ <laughs> ยกเว้นเปิ้นเอาบาทหนึ่งกับบาทสามมันยุบรวมกันเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่สองบาทนะครับ <laughs> อ่าอันนี้มันปกตินะครับหนึ่งสองสามอ่าเห็นไหม อัน หนึ่งบาทนะมันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับสี่วรรคนะ <laughs> กำใต้ ของแต่ละวรรคแต่ละวรรคแต่ละวรรคนั่นนะ เปิ้นกำหนดเสียงลงฮื้อนะครับเออไม่ใช่ว่าลงกันไปเรื่อยนะเห็นไหมอันนี้ที่มันห้องมาจันตลักษณ์แล้วเอาว่าเขาลองไปไล่ก่อนแล้วครับโอเคนะครับ อันวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งนะครับเห็นไหม เปิ้นบอกว่าให้ลงด้วย เสียงอันอ่าสามัญก็ได้จัตวาก็ได้นะครับอ่าสามัญก็ได้นะครับจัตวาก็ได้นะครับ สัตว์อ่าเป็นเสียงจัตวานะครับ วรรคที่สองนี่เปิ้นบอกว่าอัน เฮลงด้วยเสียงตีครับอ่าสั้นก็ได้ยาวก็ได้พัก พักเป็นเสียงตีสั้นครับเห็นไหมเนี่ยเสียงตีสั้นตีตายนะเห็นไหมอันวรรคอันที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งนี่เหรออ่า อันจักจักจักโอเคนะครับจักอ่า เป็นอัน อ่าตีสั้นเหมือนกันใช่ไหมตีสั้นใช่ไหมโอเคนะครับมาดูอันท้ายวัด อันซ้ายของอันบาท ที่สามนี่แหละครับเนี่ยเต้า เนี่ยเต้าเนี่ยเป็นเสียงตียาวนะ อันนี้เต้าอ่ะเต้าเป็นเสียงตียาวนะครับเห็นไหมเต้าโอเคนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม การนับอัน แต่ละบาทแต่ละบาทมันจะมีเสียงตีอยู่ตีเดียวนะครับ บาทละตีนะครับโอเคนะครับเห็นไหม ทีนี้อันการนับอันเสียงตีน่ะเปิ้นบอกว่าคือนับแบบอัน อ่าเสียงแบบสำเนียงไตยวนเชียงใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าเอา อันเสียงไตลือมาอยู่นะพักจักเออเนี่ยนะท่านมาแน่ใจเขาไปถามมาภาษาไทยนะครับ ว่าพักหรือจักนี่มันเป็นภาษาอันอันเสียงตีก้อยนะต้องไปถามนะมาถามภาษาไทยบน นะบางคนก็แหกกระแตกนะครับ พ่อครูบางคน เออส่วนใหญ่แล้วบางคนนะบางคนนะเนี่ยเอาคำว่าหมดเนี่ยนะอันเนี้ย อันภาษาไทยเปิ้นหมดเสียงเอกนะครับอ่าอัน อัน ใจใจยวนอ่าเชียงใหม่อ่ะเปิ้นออกเสียงจัตวานะครับเนี่ยอ่าเห็นไหม หมดเสียงหมดซอย หมดเสียงหมดซอย อันไตลือเปิ้นเปิ้นออกไว้เนี่ย เปิ้นออกเสียงตีไปเอาเอาไม้ตีมาใส่อ่ะหมดเสียงหมดซอย หมดเสียงหมดซอยเป็นมดมดมดอย่างเงี้ยมันจะเอาแป้งเอามดไปแป้งเป็นมดอะไรอย่ามาใส่พัก เอามาใส่ตัด อันเสียงตีเนี่ยมันไม่ได้แล้วไงมาโอ้ท่านท่านจะเอามาใส่ที่ท่านท่านท่านไปถามภาษาไทยก่อนนะครับ ว่าอันนี้นี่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 กำอย่างเงี้ยอันเป็นอันเสียงตีก้อยนะไปถามภาษาไทยพุ่นนะครับ อันนี้มดก้อยนะเนี่ยเนี่ยเออ เออไม่ใช่ว่าอันเออโอเคนะครับเอออันการนับ เอ่อการนับเสียงตีเนี่ยต้องนับแบบอันเสียงไตยวนเชียงใหม่นะครับ หรือภาษาไทยนะครับ เอาโอเคนะครับ ผ่านนะครับ วรรคที่สามเนี่ยโอเคนะครับ เปิ้นฮือลงด้วยเสียง โทพิเศษโทเมือง อ้อมแล้วมันมันเป็นอย่างไรโทพิเศษโทเมือง ทวน หัน <laughs> ดัน เอาละได้เนี่ยเออโทพิเศษโทเมืองอ่ะ <laughs> ครับมันมีที่เดียวในโลกนะโทพิเศษโทเมืองเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันจะสูงกว่าโท เสียงโทปกติไปน้อยนะไงไหมอ่ามันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะโทปกติกับเสียงตีนะเห็นไหม อันนี้ภาษาไทยเพิ่นออกเสียงโทปกตินะครับท้วนนะครับอ่าสังเกตท้วน <laughs> ท้วน อันอ่าอันไตยวนเชียงใหม่เพิ่นท้วนก็สังเกตท้วน <laughs> ท้วนมันขึ้นไปน้อย แต่อันไตลือกับไตยองเพิ่นอันลงเสียงเอกนะครับทวนนะทวนนะครับทวน สังเนี่ยเป็นอันสังนะครับนะสังเนี่ยมันจัตวาเนี่ยพวกออกสัง เกต สังเกตทวนสังเกตทวน สังเกตทวน <laughs> มันมันเป็นอย่างทวนนะทวนนะมันไม่ใช่ทวนนะเป็นทวนนะ <laughs> อันนี้นี่นะท่านท่านจะไปเอาอันเสียงอันไตลือมันมันยุ่งนะครับอันนี้มันเป็นฉัน ฉันทลักษณ์ของไตยวนเชียงใหม่นะครับเออโอเคนะครับอ่าอ้าว ต่อไปนะครับอันนี้โทพิเศษนะครับโทเมืองนะครับทวน เอาวรรคที่สี่ลงด้วยเสียง สามัญนะครับมาลาลาเสียงสามัญครับอ่าโอเคนะครับมาฮะเนี่ยได้ละได้ได้เป็นหนึ่งบาทแล้วนี่คือฉันทลักษณ์บาทหนึ่งนะครับนะ อันบาทสองนะครับบาทสองนี่ท่านต้องอันนึกถึงอันไอ้ข้าวที่มันติดปากมานะครับเจ้าลบเจ้ากี่ข้าวมากอง เบาเตียวกองกินจิ้งไก่ต้มกินจิ้งไก่น้อยเออนี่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 สาวรับเจ้านะ <laughs> นั่นนะคือบาทก้อมข้าวก้อมนะครับพวกก็จะยกเอาฉันทลักษณ์ตัดนี่แหละเอาไป เอาไปเขียนแต่งมาที่ภายรุ่นนะครับแม่ก็เป็นสาวรับเจ้านะ <laughs> โอเค สามรับเจ้าเสียงตียาวนะครับไอ้แม่แล้วก็จักจักเป็นเสียงตีสั้นเหมือนพักนะจักพักนะเนี่ยโอเคนะเป็นเสียงตีสั้นก็คือ มันมันยาวมาได้นะ <laughs> มันตายมันตีตายแล้วมันจักนะมันยาวมาได้มันมันเอื้อนได้เหมือนเจ้า เจ้า <laughs> มันยาวได้เจ้าไอ้มันมันเป็นไอ้มัน เอาละวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียง อ่าอันจัตวานะครับผาอ่าผาเป็นเสียงจัตวานะครับอ่าโอเคนะครับ วรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับมานะครับมาอ่ามาอ่า วรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับฮันอ่าโอเคนะได้ไปสองบาทแล้วไหมอันนี้คือฉันทลักษณ์ละไงมาเนี่ยสองได้ไปสองบาทแล้วครับ อันบาทที่สามเนี่ยอันใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามเนี่ยก็มันก็เหมือนเดียวกับอัน ลูกเกตมันแบบเดียวกับวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งนี่นะครับอ่าพอจะให้ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้อาสลีจันจันตาตาเป็นเสียงสามัญครับอ่าโอเคนะ อันสามัญก็ได้จัตวาก็ได้นะปนอนุโลมให้สองเสียงนะครับโอเคนะครับ อันวรรค ที่สองนี่ให้ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับดัน ดัน โอเคนะโทพิเศษโทเมือง เอาละต่อไปวรรคที่สามนี่ให้ลงด้วยเสียงสามัญครับแก แก แกนี่เป็นเสียงอันสามัญครับแกเห็นไหม อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงตีครับเต้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตีเงานะเต้าเนี่ย อันพักนี่เป็นตีสั้นนะจักตีสั้นอะไรมาเนี่ยโอเคนะเห็นไหม ขนาดเนี้ยครับอันสีชมพูที่หมายไว้เนี่ยในหนึ่งหนึ่งบทน้อยๆเนี่ยหนึ่งบทสามบาทเนี่ยเห็นไหม เปิ้นจะกำหนดเสียงอันท้ายวรรคไว้นะครับเออไปจะเขียนกันไปเรื่อยแล้วครับเออไปจะเสียงไหนก็ได้นะครับเห็นไหม อ่า มันเป็นอย่างอี้มาตั้งแต่โบราณนะครับค่าวทุกบาทมันจะต้องเป็นอย่างอี้หมดนะครับโอเคนะครับเห็นไหม เอาละ ท่านก็หูฉันทลักษณ์ละเล่าท่านหูอันว่าอันเปิ้นฮ้องว่าค่าวเนี่ยมันเพราะเหตุใดแล้วครับเออเอาละ เปิ้นจะฮ้องว่าค่าวมันก็เพราะเหตุนี้แล้วกันเนี่ยเนี่ยเปิ้นจะเอากำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยเนี่ยฮะลาหันเนี่ย เอาไปโยงอันนั้นใต้วรรคที่สองของบาทต่อไปนะครับบาทเนี่ยเนี่ยเป็นเปิ้นจะโยงไปเรื่อยๆนะครับแม่เนี่ยเนี่ยอย่าง อ่าใต้ของบาทที่ที่หนึ่งเนี่ยลาเนี่ยประกอบมาโยงกับผาเนี่ยใต้ของวรรคที่สองของ บาทที่สองเนี่ยอ่าลากับผาเนี่ยเนี่ยมันโยงอันกับก็อันสัมผัสด้วยสระนั่นแหละครับไปมานะลากับผาแล้ว ใต้ของบาทที่สองเนี่ยหัน นะครับประกอบมาโยงกับอันใต้วรรคที่สองของ บาทที่สามเนี่ยเนี่ยนะดัน หันเนี่ยเนี่ยเนี่ยโยงกันก็คือสัมผัสสระนะครับเห็นไหม ใต้ของบาทที่สามเนี่ยเต้านะครับอ่าประกอบมาโยงกับมันอ่าเป้า ใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งนะของบทต่อไปนะครับมาประกอบมาโยงกันเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ ปกติจะโยงกันนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันมีเท่าใดก็ตอนนั้นจนกว่ามันจะจบกันบ้านะครับมาเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย อันเนี้ยมันมันเหมือนกับเจือกข้าวนั่นแหละ มันเจือกข้าวเจือกข้าวอ่าเห็นไหมมันเมินไปมันไอ้เจือกมันหายไปมันก็เหลือก็ข้าวอย่างเดียวเดียวก็ฮ้องว่าข้าวนะ โอเคนะครับอืมโอเคนะ หูแล้วนะว่าข้าวเป็นอะไรนะ โอเคแล้วทีนี้เอาหูแล้วนะครับระหว่างบาทเพื่อเอาอัน อันอันสระไปโยงกันแล้วก็ ก้องก้องกันก้องกันกูบัดกูบัดไปนะครับเห็นไหมเอาละทีนี้เรามาอู้ถึงแต่ละวรรคเราเนี่ยเดี๋ยววรรคหนึ่งวรรคสองเอาว่าเป็นกู้เป็นกู้ไปนะครับ วรรคหนึ่งวรรคสองแต่ละอันบาทเนี่ยเราก็ว่างไปแล้วนะครับเอาของบาทที่หนึ่งนะครับอ่าบาทวรรคที่หนึ่งวรรคสองของบาทแต่ละบาทเนี่ยก็จะอันเน้นนะครับเน้นในการอันสัมผัสแบบอัน เนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเออเปิ้นอย่าไปเนื้อเรื่องแต่ถ้ามันปุ๊กสัมผัสอันสระได้เราก็ดีนะครับดีดีฮะได้ปุ๊กสัมผัสสระได้แต่มันมันมัน มันจะเป็นไปจะเอาหูเรื่องอ่ะอู้หูเรื่องกันนะไอ้มาที่คือสัมผัสเนื้อเรื่องนะใช่ไหม อ่ะ โพธิสัตว์ก็หยุด <laughs> หยุดอยู่พักหยุด <laughs> มันมันมีอัดอัดมาเดี๋ยวมันต้องเอาสระอัดสระอัดใส่นอกอ่ะ <laughs> อย่า มาต้องนะครับมาต้องมาต้องเอาสระมามายุ่งเห็นไหมอ่าเอาต่อไปนะครับ อันวรรคที่หนึ่งวรรคสองบาทที่สองแล้วเนี่ยแล้วก็จัก เจือกยนต์หงพาเจือกยนต์จักก็เห็นไหม จักเจือกยนต์หงพาใช่ไหมเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเอาอันสระอักสระอักมาใส่ <laughs> โอเคนะ ท่านหันยังครับเห็นไหมอันเนี้ยเพิ่นจะเน้นการสัมผัสแบบเรื่องไปก่อนนะ อันนี้แหละวรรคบาทที่สามเนี่ย วรรคที่หนึ่งวรรคสองบาทที่สามนะครับ สลีจันตาแม่เดือนไหลดันแม่เดือน <laughs> แม่เดือนมันมีสระอาเลยนะครับ ไม่ใช่เอาสระอาหาสระอาสระอามาใส่โอ้จน เข้าบ่รู้เรื่องกันนะแม่อันนี้เนี่ยวรรคที่หนึ่ง อ่า งามวิไลแม่ซ้อยงามวิไลแม่ซ้อย อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยงามวิไลแม่ซ้อย <laughs> มันมันมันเป็นอันเนื้อเรื่องเดียวกันนะเนาะอยู่ในเนี่ยเราวิไลกับแม่ซ้อยกันเดียวนะ <laughs> เนี่ย เห็นยังครับมาเปิ้นบอกเอาสระมาก้องกันนะครับแต่ถ้ามันพุกสมบัติสระแล้วก็ดีนะก็ดีก็ดีไปนะครับอ่าโอเคนะครับ ต่อไปเรามาอู้ถึงอันวรรคที่สองและวรรคที่สามครับอ่าของแต่ละวรรคอ่าอ่าวรรคที่สองวรรคสามของแต่ละบาทแต่ละบาทไปเลยนะครับเอาบาทที่หนึ่งก่อนครับ เอาก็ยุดอยู่พักนะครับอันสามตัวเหลียวนะครับสังเกตท้วนน่ะเหลียวน่ะเหลียวเหลียวมาหาพักนี่มาปกติแล้วมัน <laughs> อันจะเอาสระอักสระอักมาเหลียวมันไม่ได้เพราะว่า <laughs> เพราะว่าอันใต้วรรคที่สามนี่เพิ่งกำหนดแล้วแล้วว่ามันเป็นเสียงโทพิเศษทั่วเมืองครับ <laughs> เอาละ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  ไม่ใช่เอาอันนั้นเหมือนอัน พ่อครูเหมือนไอ้ไอ้ไอ้ละนาทั้งหลายเลยนะเอออันเอ้า บอกบอกบอกจักหูจักจักจ่าอันนี้เนี่ยอันจะเอาอันเนี้ยสลากสลากอันนี้ก็หยุดอยู่พัก สังเกตนักมาลาจะเอานักนักงักงักมาใส่เนี่ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ อันตายวรรคที่สามเนี่ยเป็นอันอันกำหนดแล้วเราก็ว่ามันเป็นเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> จะไปดื้อครับอันพ่อครูทั้งหลายเนี่ยเออ เออไหว้พ่ออันพ่อครูละนาน่ะพ่อครูกวีละนาน่ะเออเห็นไหมเนี่ยเขียนผิดอันนี้เนี่ยไผ่เขียนผิดนะครับถ้าไผ่เขียนถูกก็ถูกไปนะครับอันผมว่าหมูเขียนผิดเลย <laughs> เอาโอเคนะครับ อันนี้ตายอันวรรค ที่สามเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงเสียงโทพิเศษตัวเมืองนะครับ อ่ะ บางคนนะบางคนก็มาเขียนนั้นพังอันข้าวนะครับเออเอานี่เอาตรงนี้เป็นไม้โทยเหรอ <laughs> อำแล้ว อำแล้วเห็นไหมเอ มันอย่างว่าอ้าวอิดใจแล้วโมอันกวีแล้วนานะอ้าวตรงนี้ไม้โทเหรอ ท่านฮู้ว่าไม้อันไม้โทนะมันมีกี่เสียงครับไม้โทเสียงตีไม้โทเสียงตีอ่า ไม้โทเสียงตีอย่างนี้แล้วเนี่ยนะแล้วไม้โทเสียงตีแล้วแล้วเนี่ยเนี่ย แล้วฟ้าอย่างมันเนี่ยมันเป็นไม้โทเสียงตี ไม้โทอันเสียงโทพิเศษอะทวน เห็นไหม ทวนเจ้าหัน ด้านอันนี้เสียงโทพิเศษนะที่ปนบอกจะเอาลงตัวเนี่ยเห็นไหมแต่ไม้โทอันเสียงโทปกติก็มีเจือกนะเจือกนะเนี่ยเจือกนะ อันปี้อันตี้นั่นเนี่ยตี้เนี่ยเนี่ยตี้นะเห็นไหมตัวตะไม่กี่ไม่เยาะมันตี้นะเวลามาเขียนนั้น เป็นภาษาอันไทยแล้วเขาตามเสียงสำเนียงก็โอ้มันต้องใส่ไม้โทมันจะเป็นตี้อ่ะตี้เจือกนั่นเนี่ยเรามาใส่ตัวเนี่ยมันมาได้ครับมาได้มาได้ เอาเอาเสียงอันโทปกติแล้วเอาเสียงตีมาใส่ตอนนี้มาได้มาได้มันมันมันจ้อยมันมาได้เรื่องแล้วเออมันมาได้แล้วก็ <laughs> มาได้เรื่องแล้ว เอาไหมมันต้องทวนนะครับเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ <laughs> โปรดอย่าอย่าลืมนะครับเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ อันสรุปนะครับวรรคที่สองวรรคที่สามเนี่ยจะเหลวแบบสระก็ได้นะครับ <laughs> เหลวแบบมันเนื้อเรื่องก็ได้นะครับแล้วนั่นได้สองอย่างเอาต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทก้อมนี่แหละครับบาทก้อมสารเจ้าที่เข้ามากองเบาเที่ยวกองอีกที่เจ้าเงี้ยนั่นบาทก้อมนะครับ บาทก้อมข้าวก้อมนะครับอันนี้สามตัวเหลวนะครับสามวรรคที่สามเนี่ยมันเป็นสามตัวเหลวนะพอนี้มันเป็นสี่ตัวนะครับมันจะต้องเหลวมาแบบสระนะครับมาเนี่ยมันจะต้องเหลวมาหาผาแบบสระนะครับไอ้มันเหลวแบบสระ อ่าโอเคนะยกเว้นนะครับมีข้อยกเว้นว่าอันถ้ามานี่มันเป็นอันเสียงจัตวา เป็นเป็นสาเป็นหา <laughs> อะไรอันเนี้ยเป็นเนื้อเรื่องนะมันจะเป็นจะต้องเอาเสียงจัตวานั้นมาไว้ทางหน้านี่นะครับแล้วลงด้วยเสียงอะไรอย่างก็ได้นะครับที่มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนะใช่ไหม เสียงสามัญนะเพราะว่าอันท้ายวรรคที่สาม ของบาทก้อมเนี่ย <laughs> เปิ้นกำหนดแล้วว่าเป็นเสียงสามัญก็ <laughs> ท่านจะไปดิ้นเอาเสียงอื่นมาใส่ว่ามาได้ก็ไม่ได้ใช่ไหม มันเมื่อมันเสียงจัตวามันเป็นเสียงจัตวามันก็ต้องไว้ทางหน้าพุ่นเอาเสียง สามัญอื่นๆนะเออเห็นไหมเอามาใส่นะครับที่เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนะนะไหม แล้วก็แต่งเป็นหัวหัวเฮือโยงเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะผมอธิบายไปหลายเตือนแล้วนะครับหัวเฮือโยงอ่ะถ้าก็ไปพื้นพื้นดูนะครับอ่า อันต่อไปวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทอ่าบาทบาทที่สามนะครับ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกับมันวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งนะจะเลียวแบบสระก็ได้อ่ะเลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้อันแก้เห็นไหมอันนี้ด้านเนี่ยอันนี้เหลียวแบบอัน เปิ้นบอกว่าเหลวแบบเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องที่มันมันอู้กันหูเรื่องอะไรแม่เดือนไหลด้านเผยพักแกพ่อตาเนี่ยเนี่ยมันอู้กันมันมันหูแล้วนะหูว่าเป็นยังไง ไม่ใช่ว่ามาเอาด้านนั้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 น บ่เป็นอันพ่อเต้าอันนี้เนี่ยมันบ่ใช่มันจะบ่ต้องมันต้องเอาสระอันสระอันมาหาใจมันเนี่ยเป็นโอเคนะครับ อ่าอันนี้ แบบเดียวกับอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคสามของบาทหนึ่งมันนะอันเดียวกันนะครับเห็นไหมเอาต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งนะและบาทที่สามเนี่ย เมื่อร้อยปีที่แล้วเนาะอันร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยสมัยอันโรงพิมพ์พ่อเลี้ยงเมืองใจนะ อันเปิ้นพิมพ์ติดติดติดกันนะเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับอ่าเพราะว่าอันอัน ภาษาค่าวล้านนาเปิ้นเขียนด้วยอักขระล้านนาเนี่ย อ่ายาวมาเป็นเจ็บเป็นเจ็บเป็นเจ็บเปิ้นก็เขียนติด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 กันมาแล้วก็เขาก็มา อ่าก็ถือว่าเป็นอันวรรคเดียวกันนะครับมาอ่ามันก็คือว่าที่มันเอามาถือว่าก็คือมันอาจจะสัมผัส <laughs> ภายในได้ไหมก็คือระหว่างอันเนี่ยวรรคสี่และวรรคสามเนี่ยสัมผัสสองตัวเนี่ย แต่วันนี้มันมันสัมผัสมาได้ก็โอเคนั่นก็คือการสัมผัสอันสระนะครับสัมผัส ด้วยอักษรนะไงมาก็อ่ามาวันนี้มันมาสัมผัสก็โอเคก็โอเคนะวันปีอันอ่าโอเคอัน ปัจจุบันนี้เปิ้นแยกกันเป็นสองอันสองวรรคสองวรรคละไอ้ไอ้วรรคใต้น่ะ <laughs> โอเคนะครับ เพราะว่ามันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นแล้วครับอันนี้แม่ใต้วรรคที่สามของอัน อ่าบาทที่หนึ่งเนี่ยทวน <laughs> ลงด้วยเสียงโทพิเศษเลยใต้อัน วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยแก้ <laughs> เสียงสามัญ <laughs> เปิ้นเปิ้นบังคับบังคับเสียงโอเคนะครับ สำหรับวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของ บาทก้อมนี่แหละครับ อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกับอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สอง นะครับเห็นไหม คือเน้นคือมันคือการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับเน้นเป็นเนื้อเรื่องที่มันโอ้เรื่องไปก่อน <laughs> แต่ถ้าสมมุติว่ามันฟุกสัมผัสสระได้เราก็ดีไปนะครับคือมันฟุกก็สัมผัสนะไม่ใช่ว่าตั้งใจเอามาใส่นะครับ <laughs> โอเคนะครับเอาละท่านก็หูก็หันแล้วนะครับ อันเนี้ยอันการสัมผัสระหว่างบาทระหว่างบาทนี่เปิ้นจะเอาสระมากองนะครับแม่ระหว่างวรรคเปิ้นจะเอาเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่นะก็เอาไปอันไปอัน ไปอันอันโยงหากันนะเนื้อเรื่องคือมันอู้เรื่องหูเรื่องนะถ้ามันฟุกสระอันสัมผัสสระได้ก็ดีนะแต่มันจะมีที่เน้นอยู่ที่นี่วรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทก้อมเนี่ยอันนี้อันนี้จะต้องเน้นมันเป็นการสัมผัสสระนะครับเออโอเคนะครับถ้ามาอ้างกันแต่งเป็นห่วงให้โยงไว้นะครับก็โอเคนะครับ เอาละต่อไปเนี่ยอันท่านท่านต้องหู้นะว่า ไอ้ค่าวโบราณที่เปิ้นเขียนมาเขียนเขียนมานะแล้วเปิ้นที่เปิ้นถือมันม่วนน่ะ อ่าเปิ้นเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับอ่าสามสี่อย่าง <laughs> เพื่อให้มันม่วนอ่ะก็เนื้อเน้นเอกทรงนะครับเอกทรง <laughs> เปิ้นหันอันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้แล้วครับเห็นไหมอันเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนเปิ้นก็จะหาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับมาส่งไปก่อนนะโอเคนะครับ อ่าเอกทรงนะมันมีอยู่อัน <laughs> อ่ามันมีอยู่อันสี่แบบนะครับ อัน ไม้เอกเสียงเอกนะครับไม้เอกเสียงเอกนั่นเนี่ยยูเห็นไหมไม้เอกเสียงโทตี้นะฮะไม้เอกเสียงโทนะเสียงเอกเกตนะเกตเห็นไหม เสียงโทเจือกเห็นไหมเจือกนะเจือกเจือกเห็นไหมมันไม่มีไม้นะเจือกเกตเห็นไหมเกตนะเนี่ยอันนี้คือสี่แบบเนี่ยเอาไปส่งเอาไปส่งมัน เอาไปส่งเสียงตรีและเสียงอันโทพิเศษนะครับแล้วมันจะม่วนนะครับเห็นไหมอ่าต่อไปก็คืออักษรกู้นะครับเนี่ยอย่างยุดยูเนี่ยเนี่ยเนี่ยอักษรกู้นะครับเห็นไหมอันสระกู้นะอย่างเช่นมาลาอย่างโอเคนะครับแล้วก็มีคำซ้ำไปซ้ำม่วนนะซ้ำไปซ้ำมาน่ะ ไปปูนไปแพ้ <laughs> อย่างเนี้ยโอเคนะมันเมื่อก็ยอดไม่กำแล้วมันก็จะม่วนไปนะครับ โอเคนะก็หามาไล่ก่อนแล้วนะครับ โพธิอ่าโพธิสัตว์สัตว์ ก็หยุดอยู่นะหยุดอยู่เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยหยุดอยู่เนี่ยมันเป็นอันยอยอยอยะยะยูยูยอเห็นไหมเป็นอักษรกู้นะเป็นอักษรกู้ อ่า ก็หยุดอยู่นะก็หยุดอยู่นะอ่าหยุดอยู่ อักษรกู้นะครับแล้วก็พักนี่มันเป็นเสียงตีไหม เสียงตีเพิ่นก็เอาอันนั้นอันอันยูอยู่ตรงหน้าเนี่ยอ่า อันยูเนี่ยไปเป็นไม่เอกเสียงเสียงเอกนะฮะยูพัก <laughs> ก่อนจะลงอันเสียงตีพัก เปิ้นเอาอยู่แล้วก็พัก <laughs> แล้วมันม่วนยังไงไหม อ่าสั่งอ่าทวนเสียงโดพิเศษใช่ไหมเปิ้นก็เอาเกตนะเกตนั้นมันเป็นเสียงเอกนะครับเห็นไหม <laughs> ไม่ต้องมีไม้ก็เอกละเป็นเสียงเอกละเห็นไหม เกตอยู่เกตอยู่เห็นมันเต้านะเสียงเอกนะเห็นไหมเกตทวนนะมันมันเอาเอกส่งใส่ก่อนแล้วมันม่วนครับก็หยุดอยู่พัก สังเกตทวน มาลา <laughs> เนี่ยมันม่วนอย่างนี้นะครับข้าวนะ โอเคนะครับ ต่อไปอันวรรคที่สองนะอบาทที่สองนะครับ แล้วก็จักจักเป็นเสียงตีนะครับจักจักเป็นเสียงตีไอ้ก้อเนี่ยก้อเนี่ยเวลาเห็นไหม ก้อเนี่ยมันเป็นเสียงโทนะครับไม่แม่ไหนเนี่ยตัวกะไม่กังบนนะฮะก็เป็นเสียงโทแต่เวลาอ่านข้าวนั้นเปิ้นจะอ่านออกเสียงกอนะครับเห็นไหมอ่านเนี่ยส่งเสียงตีเนี่ยเห็นไหมอันนี้เสียงโทนะเห็นไหมส่งเสียงเสียงตีนั่นน่ะก็จัก เจือกยนหงผา ยนกับหงเนี่ย อันนี้เนี่ยดูแพ้ไม่กงเหมือนกันใช่ไหมอันอันอันตัวหน้ามันสะกดด้วยตัวหน้าอันหลังมันสะกดด้วยตัวง่ายไหมอันมันถือว่าเป็นการสัมผัสเลื่อนเลื่อนนะครับยนหงเนี่ยยนหงผาเนี่ยยนหงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการสัมผัสเลือนนะครับสัมผัสเลือนสัมผัสเทียมเทียม <laughs> ไม่ไม่เรียกเขามานับถือกันแล้วนะครับ เอาละต่อไปนะครับไหม เสด็จลงมา ที่นายแห่งหันหันหันมัน เออโทษทีเสียงโทพิเศษแล้วก็เห็นไหมพวกเอาแห่งเนี่ยไหม แห่งนี่เป็นไม้เอกเสียงเอกนะครับแห่งหัน แห่งหัน แห่งหันส่งเสียงหันเนี่ยเสียงโทพิเศษเนี่ยโทเมืองเห็นไหมแถมมาปอมันเป็นอันหอหอ อักษรกู้แถมมาปอมันใส่ตี้นี่เหมือนกันเนี่ยนะตี้อันนี้ก็เป็นไม้เอกเสียงโทนะครับแม่แม่อ่าแม่ที่ไหนแห่งหันเนี่ยเห็นไหมเอาส่งทั้งสองตัวนะเอาหันมันม่วนนะครับ อาสลีจันตาอ่า แม่เดือนไหลดันเออเนี่ยนะดันเสียงโทพิเศษนั่นไหลเออเสียงจัตวะเดือนสามัญใช่ไหมแม่อยู่ตรงหน้าไปแม่นะแม่แม่เป็นแม่เอกเสียงโทนะก็เอามาส่งตรงหน้าไปก็ได้นะครับ ส่งอันหัววักไปเออหัววักมันก็ มันก็ส่งไปแบบแว่แถวด้านนะไหมเนี่ยนะ ส่งหัววักนี่นะครับแม่ไหนไหมอ่า ส่งหัววักนี่มันก็อันไปไปแผ่ปู้นะครับอ่าอ่า มันก็ไปแผ่อันด้านแบบไหมแม่เดือนไหลด้าน เผยพระแก่ พ่อเต้าเนี่ยเนี่ยเต้ามันเสียงตีนะครับพวกเอาพ่ออยู่เนี่ย พ่อนี่เป็นไม้เอกเสียงเอกนะครับแม่แม่ไม้เอกเสียงเอกส่งเสียงตีพ่อเต้า โอเคนะแม่เอาละเอาละท่านก็หันนั้นนะก็เห็นไหมอ่า อ่าเห็นไหม อ่านเอกทรงนะครับอักษรกู้เนี่ยยอย่อเนี่ยมาลาอ่านสระกู้มาลามาลามาลา อันเนี้ย ใส่เนี่ยอันแล้วก็ แล้วก็ไอ้คำซ้ำวนบ่มีวันนี้แล้วก็ก็ถ้ามันมีก็ยอก็ยอดแถวห้องนะครับมันเมินยอดแถวห้องมันอย่างม่วนนะครับ ครับท่านเหลือหูแล้วนะครับวันนี้เรามาเล่าข่าวต่อนะครับ มันเป็นตอนที่สามแล้วท่าน อันกับมันน้อยปกสุด หงผ่าลงไปแล้วนะครับเออ อัน หันเออถ้าอย่างหันอันสาวน้อยอยู่แล้วละเออโปธิสัตว์นะ ก็หยุดอยู่พักเออสังเกตทวน มาลา กอยอยู่บนเนาะอยู่บนสังเกตกอยว่าโอ้อันนี้มัน ไอเมืองยักษ์ในว่าโอ้มีก็อันอัน ไอมาลามีก็อันอย่างอันเนี้ยโอ้หลายอย่างเอ้ยเป็นเมืองยักษ์ในวันเป็น อ่าปราสาทเป็นอย่างนั้นแล้วก็จักเออเอาละละละเจือกยน หงผา แล้วก็จักอันหงลงมาแล้วนะครับมามา เสด็จลงมาที่ในแห่งหันลงไปแล้วลงไปแล้วลวดเข้าไปแล้ว สลีจันตาเอออันสลีจันตานะ เห็นไหมลูกยักษ์นะครับ แม่เดือนไหลด้าน แม่เดือนไหลด้านกันนะ เผยพระแก เผยพระแกเผย อันหน้าตาบ่พระแกพ่อเต้าพระแกถ้าแก่นตาแล้วพระแก งามวิไลอ่าอันนี้ อัน อัน อ่าอัน กับมาน้อยปัญหาเนาะงามวิไล แม่สร้อยดอกเป้า บ่มีที่อันเตรียมตัน งามเลยละเว้ยสามแล้วนะคนที่สามเลย เหมือนดังนางฟ้า ลุนวาสีสัน วันนพัน วิมันสว่างเสียง เนื้อตนกาย ใส สะอาดเกลี้ยง เป็นธิดาแปง ลูกฮัก อานุมาแห่งพญายักษ์ อยู่ที่ห้อง พังกา อนุมาป้อบนชื่ออนุมายักษ์นะครับยักษ์อันนี้อันสามเมืองนี่มันเป็นยักษ์กันฝ่ายดีอยู่นะครับไม่ใช่ฝ่ายหาย เป็นยักษ์ที่ยังบ่บ่อุดุร้ายเท่าไหร่ พังกานี่ก็ใช่อัน ยอดโดมปราสาทอะไรอย่างนั้นนะครับเห็นไหม อยู่ในห้องพังกานะครับนะ แลลวดลับ เนตรจับ อาตา นอ โปธาลวดลับแลต้อง อันกำมาน้อยหันแล้วโอ้งามแล้วโอ้ยยังไงวะเนี่ย มีพระไทย จิตใจไฟข้อง กับจีนวลฟอง ลูกยักษ์ เอาแล้ว มีใจแล้วโอ้เนี่ยใดอ่ะ อันเนี้ยหันแล้วก็มีใจแล้วโอ้เอาละคนที่สามแล้วนะจะได้เมียคนที่สามหนึ่งคนแล้ว เอาละกว่าจะไปหาแม่เฒ่าได้แล้วครับวันนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ